ความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้างกับแชมป์อีกถ้วยหนึ่งของบุรีรัมย์
ก็ดีใจครับว่าเราก็ป้องกัน 3 แชมป์ได้ครับ ครับผม เพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจกันตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้วครับ
กับประสบการณ์ครับพี่รอบนี้ก็น่าจะใกล้ๆแล้วนะใกล้ๆใกล้ๆกับวัยตรงนี้มองไงครับพี่กับประสบการณ์ที่ผ่านมาเพราะว่าพี่ก็ถือว่าเป็น senior ที่อยู่กับทีมมาตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงวันนี้ มองไงบ้างกับความสำเร็จนี้ครับพี่
ก็ดีใจนะครับได้ถ้วยเยอะเลย แต่ว่ายังไม่พอครับยังอยากได้อีกครับผมก็อยากทำสถิติต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าอย่างปีนี้ก็ได้3แชมป์ติด ปีที่แล้วก็ได้3แชมป์ติด ก็ต้องมาดูกันว่าปีหน้าจะได้3แชมป์อีกหรือเปล่าครับผมก็ท้าทายครับ
อ่ะหัวที่แฟนบอลบุรีรัมย์มาเหมือนเคยมาเยอะเหมือนเคยแล้วยังรักเหมือนเคยมีอะไรบอกแฟนบอลไหมครับ
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับแฟนทั้ง2ทีมทั้งบุรีรัมย์ทั้งทรูแบงคอกนะครับ วันนี้เยอะมากก็ตื่นเต้นมากครับวันนี้ครับผมก็